คุณผู้ชมคะถ้าหากว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ คุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าจะไปใช้เวลาช่วงวันหยุดที่ไหนนะคะ วันนี้เตะตาต้องไปค่ะพามาเช็คอินที่พักบนภูเขาสูงใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่นี่มีพร้อมเลยนะคะ ทั้งที่พักร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ท่ามกลางวิว สามร้อยหกสิบ องศาแบบ panoramic แบบนี้เลยล่ะค่ะ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จะมีที่ให้เราได้สูดออกซิเจนเข้าปอดได้ลึกๆ บนภูเขาสูงสมชื่อ Sky Group จริงๆค่ะ ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คใหม่เอาใจสายเที่ยวแต่มีเวลาไม่มาก อยู่ในเมืองก็ฟินกับวันหยุดสั้นๆ ได้กับ สาม โซนหลัก ทั้งโรงแรม ร้านอาหารและคาเฟ่ เราเริ่มกันที่โรงแรม Sky View โซนน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวได้ สอง เดือนกว่า แต่เนื้อหอมที่สุด ว้าวตั้งแต่ล็อบบี้ที่เปิดโล่ง มีลานกว้าง กระจกใสบางๆกั้นระหว่างเรากับธรรมชาติที่โอบล้อม ขณะที่ห้องพักเปิดเข้าไปก็ประทับใจกับ welcome drink มะพร้าวเสิร์ฟทั้งลูก พร้อมด้วยผลไม้สดๆ คอกาแฟก็มีเครื่องชงกาแฟยี่ห้อดังให้เลือกหลายแบบค่ะ ห้องแยกส่วนห้องนอน ห้องนั่งเล่น เปิดจากห้องพักจะพบกับสระว่ายน้ำส่วนตัว ทุกวิลล่ามองเห็นวิวของเมืองสุราษฎร์ธานีแบบสุดสายตาเลยล่ะค่ะ
จุดเด่นของ Sky Group ทั้งหมดเลยอะนะคะ ก็คือเราอยู่บนเขาที่อยู่ใจกลางเมืองของสุราษฎร์ธานี ซึ่งวิวเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาเลยจะไม่เหมือนกันอาอย่างตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ย ถ้ามองไปก็จะเป็นเห็นเป็นทั้งสวนสวนยาง แต่ว่าถ้าอยากเห็นมุมของเมืองเราก็เห็นได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือเห็นเป็นวิว panoramic เลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับสุราสุราษฎร์ธานี เพราะว่าน่าจะเป็นที่แรก ๆ เลยแหละที่ที่ทำเป็น pool villa ขึ้นมา แล้วค่อนข้าง luxury พอสมควร คือเราอยากให้คนรู้สึกว่า เฮ้ยมาสุราษฎร์มันมันมีที่เที่ยวนะ แล้วเราก็คิดว่าเนี่ยพื้นที่บนเขาอันนี้ค่ะเราสามารถต่อยอดได้อีก คืออีกหน่อยอาจจะมีเป็น sky farm เพิ่มขึ้นมาเป็นสวนดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ อยาก uplift community ของสุราษฎร์ธานีด้วยทั้งเรื่องของ tourism ทั้งเรื่องของการว่าจ้าง คนงานให้คนมีงานที่มันหลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกหน่อยเนี่ยเราจะมีทัวร์เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ พอคุณมาพักกับเราเนี่ย สามารถเลือกทัวร์ได้เลยค่ะว่าวันนี้อยากไปไหนอยากทำอะไรเราจัดให้ คือมาที่เราเนี่ยคือเป็น one stop service หมดเลย อันนี้คือสิ่งที่เราหวังเพื่อที่จะสร้างให้ให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ
ไปต่อกันที่ Sky Cop คาเฟ่ที่ตกแต่งเรียบง่าย สบายตา และมีจุดแข็งเป็นวิวสวยๆ ไม่แพ้กัน เมนูที่คอกาแฟห้ามพลาดคือลาเต้อาร์ตที่เสิร์ฟกาแฟรสนุ่ม พร้อมฟองนมลายสวย หากไม่ดื่มกาแฟต้องลองชาไทยล็อกซ์ไอซ์ที่เสิร์ฟชาไทยมาเป็นก้อนน้ำแข็งรูปทรงน่ารักน่ารัก ให้คุณผู้ชมราดนม ราดน้ำเชื่อมได้ตามใจชอบเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยมื้อเย็นที่ร้านอาหารสกายฮิลที่เสิร์ฟเมนูอาหารใต้แท้ๆ รสชาติดั้งเดิม รวมถึงเมนูที่คิดสูตรขึ้นมาเฉพาะที่นี่ หากไม่ได้ชิมถือว่ามาไม่ถึง คือพะโล้หมั่นโถ ที่ราดน้ำพะโล้ไปบนหมั่นโถ กินพร้อมกับหมูพะโล้ที่ตุ๋นมาจนนุ่มเด้งกำลังดี และไข่พะโล้หนึบๆเข้ากันมากๆค่ะ แล้วยังมีอีกหลายเมนูเด็ดที่เชิญชวนให้ลิ้มลอง ทั้งทะเลเรือรบ แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวขาหมูผัดพริกเกลือ หมึกไข่ผัดหวานเป็นต้นค่ะ
เราร้านกาแฟเนี่ยเราสร้างมาเนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับรับรองทุกๆคนที่มาเที่ยวสุราษฎร์เลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือเมนูอาหารเนี่ยจะเป็นเมนูอาหารใต้ รสชาติใต้แท้ๆ เครื่องปรุงใต้หมดเลย คือไม่มี คือมากินกับเราเนี่ยไม่จะไม่ได้รู้สึกเหมือนว่า อยู่กรุงเทพหรืออยู่เชียงใหม่แล้วกินอาหารใต้ตามร้านอาหารใต้ปกติคือเป็นออเทนติกแท้ๆเลยค่ะ แล้วเราค่อนข้างเข้มงวดในการคัดสรร เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้มงวดในการคัดสรรวัตถุดิบค่ะ
นอกจากอาหารอร่อยหากโชคดีฟ้าเปิดก็จะได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ แต่วันที่ทีมงานเตะตาต้องไปไปถ่ายทำฝนกำลังจะตกค่ะ เลยอดชมแสงสีแดงบนท้องฟ้าเลยละค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจดูรายละเอียดหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Skyview Luxury Pool Villa สุราษฎร์ธานี โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก สอง เก้า หก เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ หก สาม ห้า แปด เก้า สี่ สี่ เก้า สาม ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะให้มาเที่ยวสุราษฎร์ธานีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่สมุย เรามีเมืองที่ มีร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะมาก มีวิวที่สวย แล้วเรามีที่พักสวยขนาดนี้ไม่มาได้ยังไงคะ